ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ต่อจากนี้ไป อาตมาจะขอนำปฏิปทาเพื่อปฏิบัติเพื่อสมาบัติ8มากล่าวกับบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายต่อ สำหรับสมาบัติ8เริ่มต้น ว่าด้วยปฐวีกสิณ เข้าใจว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จะมีความรู้สึกว่าการแนะนำนี่ดุเกินไป แต่ความจริงเขาได้โปรดทราบ ว่าการเจริญพระกรรมฐาน ในพระพุทธศาสนานี้มีสี่ระดับด้วยกัน คือหนึ่งระดับสุขวิปัสสโก แบบนี้ทำแบบสบายๆไม่มีอาการเคร่งเครียด แต่ก็เป็นผลดีในการที่จะเข้าถึงมรรคผลได้ง่าย ตั้งแต่เตวิโชชลพิญโยปริสัมพิทัปปโต สามระดับนี้จะทำกันแบบสบายๆไม่ได้ ก็ต้องว่ากันเคร่งเครียด ถ้าจะพูดกันไปตามความจริงแล้วการเจริญสมาบัติ8ก็อยู่ในขั้นของการเจริญเตวิโชนั่นเอง อารมณ์เครียดนี่ยังไม่มาก แต่หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท ไปเจริญด้านกสิณ10เพื่อทำอภิญญาสมาบัติ จะหนักกว่านี้มาก ฉะนั้นปฏิปทาที่จะทำเพื่อสมาบัติ8ก็มีอาการไม่ต่างกับ ทำเพื่อวิชาสาม เพราะสมาบัติ8ทำเพื่อปฏิสัมภิทาญาณ แต่เห็นว่าอาตมาพูดรู้สึกว่าจะให้เร่งรัดให้เคร่งเครียดมากเกินไป ทำหนักก็มากเกินไปเขาโปรดทราบ ว่าพระอรหันต์ปริสัมภิทาญาณนั้นเป็นพระอรหันต์ขั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนา ในด้านที่มีความสามารถ สำหรับการตัดกิเลส อรหันต์ขั้นสุขวิปัสสโกติวิโชชลพิญโยปริสัมภิทัปปโตย่อมตัดกิเลสได้เสมอกัน มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องเสมอกัน แต่ถ้าว่า ความรู้พิเศษหรือความสามารถพิเศษนั้น ขั้นวิชาสามมีความรู้พิเศษดีกว่าสุขวิปัสสโก อภิญญาหกมีความสามารถดีกว่าวิชาสาม ปริสัมปทัปปโตปิทัปปโตหรือว่าปฏิสัมภิทาญาณ ย่อมมีความรู้พิเศษความสามารถพิเศษคลุมทั้งหมดแล้วก็ทรง พระไตรปิฎกคือมีความรอบรู้ในพระไตรปิฎก ฉะนั้นแต่ว่าการฝึกจริงๆในอภิญญาหกฝึกหนักกว่ามาก ทีนี้ก็มาคุยกัน ถึงเรื่องที่จะปฏิบัติต่อไป ในตอนที่แล้วได้พูดมาถึง อุคคหนิมิต อุคคหนิมิตที่ผ่านมานะรู้สึกว่าเป็นอุคคหนิมิตเบื้องต้น ยังไม่ใช่อุคคหนิมิตหนัก เมื่ออุคคหนิมิตปรากฏถ้าพูดถึงด้านกำลังสมาธิ เขาเรียกว่าอุปจารสมาธิ ถ้าเขาพูดถึงฌานก็เรียกว่าอุปจารฌานอันนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเข้าใจไว้ด้วย ประเดี๋ยวใครเข้ามาพูดกันเข้าจะเกิดความไม่เข้าใจ ว่าอุคคหนิมิตถ้าเรียกเป็นฌานเรียกยังไงก็ต้องตอบว่าเรียกว่าอุปจารฌาน ถ้าเรียกเป็นนิมิตเรียกยังไงก็ต้องตอบว่าเรียกอุปจารนิมิต สำหรับ อาการที่จะเข้าถึงอุปจารนิมิตอุปจารฌานหรือว่าอุคคหนิมิตนี้ มีอาการมากอยู่ ฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลาย ที่จะปฏิบัติเพื่อสมาบัติ8สำหรับกสิณกองนี้หรือกองไหนก็ตามเหมือนกันหมด อาการย่อมมีการเหมือนกันหมด เรื่องของกสิณก็ทราบอยู่แล้วว่าเนื่องโดยฤทธิ์และเนื่องโดยกำลังจิตสูง จะต้องมีการกระทบกระทั่งมาก ในเมื่อจิตเข้าถึงอุคคหนิมิตเบื้องต้นคือเริ่มมีสีขาวน้อยๆดินเป็นสีอรุณ แต่ว่าดินกลับกลายเป็นสีขาวน้อยๆขึ้นมา เราจะสามารถบังคับให้ใหญ่ก็ได้บังคับให้เล็กก็ได้นี่เป็นอุคคหนิมิตน้อยๆ อันนี้เมื่อสมาธิดีขึ้นความจริงภาพนิมิตกสิณนี่ก็เป็นการวัดภาพสมาธิของจิตนั่นเอง ไม่มีอะไรเหนือนอกไปจากนั้นเราจะรู้ได้ว่า จิตของเรามีสมาธิมากหรือน้อยเพียงใดอยู่ที่ภาพนิมิตของกสิณ ถ้าสมาธิดีขึ้น ภาพนิมิตก็จะมีขาวมากขึ้นใสมากขึ้นตามลำดับ จนกระทั่งขาวหมดตัว ขาวหมดตัวมองแลดูเป็นแท่งทึบ เราจะบังคับให้ใหญ่ก็ได้บังคับให้เล็กก็ได้ตามอัธยาศัย จะให้สูงหรือจะให้ต่ำยังไงก็ได้ทั้งหมดจะให้อยู่ข้างหน้าก็ได้จะให้อยากอยู่ข้างหลังก็ได้ เมื่อการฝึกกสิณต้องฝึกกันแบบจริงจัง จะไปนั่งอยู่ที่ไหนก็ตามจะไปนอนอยู่ที่ไหนก็ตามจะไปอยู่ที่คนมากจะไปอยู่ที่คนน้อยอยู่ที่ไม่มีคนเลย มีเสียงจอกแจกจอแจหรือว่าเดินไปทางไหนมาทางไหนก็ตาม ในกลุ่มหมู่คนมากหรือไม่มีหมู่คนเลยต้องมีใจเสมอกัน คำว่ามีใจเสมอกันก็หมายความว่าสามารถจะจับเอาภาพกสิณขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ นึกขึ้นมาปั๊บภาพกสิณปรากฏ นี่ความคล่องต้องอยู่ในระดับนี้แล้วท่านจะมาแก้ตัว บอกว่าเวลานี้กำลังป่วยไข้ไม่สบาย มันอืดมันเสียดมันหนัก มันปวดท้องหนักปวดหัวหนักปวดขาหนักร้อนจัดไข้สั่น จะบอกว่าจับภาพกสิณในเวลานั้นไม่ได้เพราะว่าอาการของกายไม่ดีตอบอย่างนี้ไม่ได้ จะต้องตอบได้ว่าไม่ว่าอาการอย่างใดมันจะมีกว่ากับกายทั้งหมด ถ้าเราต้องการภาพกสิณเมื่อไรจะปรากฏทันที นี่ความคล่องของกสิณต้องถึงระดับนี้ จึงจะใช้ได้ แล้วถ้าคล่องถึงระดับนี้แล้วเราจะฝึกแบบวิเตวิโชวิชาสามสร้างทิพยจักขุญาณเราก็ทำได้ การสร้างทิพยจักขุญาณก็ได้ญาณ8อย่าง คือทิพยจักขุญาณ1จุตูปปาตญาณเจโตปริยญาณ ปุเพนิวาสานุสติญาณอตีตังสญาณอนาคตังสญาณปัจจุปนังสญาณและยถากรรมุตายาน ตอนนี้เราสามารถจะฝึกกันระยะนี้แหละ สำหรับทิพยจักขุญาณเป็นต้น แต่ว่านี่ท่านต้องการปฏิสัมภิทาญาณก็จะขอเว้นไว้ ถ้าอยากจะทราบเรื่องทิพยจักขุญาณวิชาสามอภิญญาหกก็ไปดูในด้านวิชาสามและอภิญญาหก เมื่อสมาธิเข้าถึงจุดนี้ ท่านทั้งหลายฟังเรื่องราวของพระ ขานุ จิริยะ มาแล้ว ก็จงเอาปฏิปทานนั้นมาไปปฏิบัติ คือคำว่าตายคำว่าไม่สบายคำว่าลำบากเรื่องของชีวิต เราจะไม่ต้องคิดถึง มีอารมณ์คิดอยู่อย่างเดียวว่าถ้าเราจะทรงความดีแล้วมันจะตายไปเสียเวลานี้ก็เชิญ เรื่องชีวิต เรื่องความตาย เรื่องอันตราย เราจะถือว่ามีความไม่สำคัญ ความสำคัญมีอยู่ว่าการทรงกสิณเท่านั้น ถ้าเราสามารถทรงกสิณได้เป็นความดีของเรา และถ้าตายไปเวลานี้อย่างเลวที่สุดเราก็ดีกว่าปัจจุบัน อย่างน้อยที่สุดเราเป็นเทวดา หรือถ้ากสิณเป็นฌานสมาบัติเราก็เป็นพรหม มาช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญ ที่มีอาการต่างๆเกิดขึ้นกับบรรดาท่านทั้งหลาย เพราะว่ากสิณเป็นเรื่องเป็นสมาธิมีกำลังใหญ่ บางอาการทางกายยังมีอาการแปลกๆอย่างหนึ่งอยู่ๆก็ขนลุกสู้ซ่าขนพองสยองเกล้าคล้ายๆกับกลัวอะไรอย่างหนัก อย่างนี้ก็ดี บางทีก็จะมีน้ำตาไหลพรากมันอยากจะไหลก็ไหลนึกถึงภาพกสิณขึ้นมามันไหลก็ไหลเมื่อนั้น บางทีก็มีอาการกายโยกโคลงโคลงไปโคลงมาโคลงข้างหน้าโคลงข้างหลังคล้ายๆหัวจะกระทบพื้น หรือมีอาการหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนเร็วปรื๊ดเหมือนกับลูกข่าง แต่จับจิตยังจับอยู่ในภาพกสิณเป็นปกติ บางทีก็มีอาการสั่นคล้ายกับปลุกพระบ้างมีตัวลอยขึ้นไปบนอากาศบ้าง บางคราวก็มีอาการสู้ซ่าเหมือนกับตัวโปร่งตัวใหญ่หน้าใหญ่แต่ข้างในเบารู้สึกว่าภายในร่างกายจะไม่มีอะไรเลย ถ้าอาการอย่างนี้เกิดขึ้นกับท่านถือว่าเป็นเรื่องปกติ รวมความว่าอาการทางกายมันจะมีอะไรก็ช่าง เราไม่สนใจสนใจอย่างเดียวคือภาพกสิณ อาการที่มันเกิดขึ้นอย่าไปสนใจจงคิดว่ามันจะตายก็เชิญตาย เรื่องชีวิตไม่มีความหมาย จะตายเมื่อไรก็เชิญ เป็นของเล็กสำหรับเรา ของเล็กก็เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่มีความห่วงใยในชีวิตต้องการห่วงใยอย่างเดียวคือความดี ตอนนี้ต้องจำให้ดี จำแล้วก็เอาไปประพฤติปฏิบัติ นี่ก็อย่ามาถามต่อไป ว่าการทางกายมันเป็นอย่างนั้นนะกายทางกายเป็นอย่างนี้เป็นยังไงอย่าถามต่อไป เพราะว่าการฝึกเพื่อความดีในระดับเข้มแข็งในด้านของกรรมฐานนี่ เราดูในพระสูตร พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนมาก ทรงสอนเล็กน้อยเท่านั้นแล้วเขาก็ทำกันจนได้ผล เหมือนกับพระลูกชายในช่างทอง พระพุทธเจ้าทรงแนะนำนิดเดียว ว่าจงนำดอกบัวสีแดงนี้ไปปักเข้าที่กองทราย แล้วก็ลืมตาดูดอกบัวหลับตาจำดอกบัวนึกภาพดอกบัวเพียงเท่านี้ ท่านก็ไปปฏิบัติจนกระทั่งมีผล ไม่มีใครเขากลับมาถามพระพุทธเจ้าอีก หรือว่าหลายท่านด้วยกันอย่างท่านชานุ รุจิริยะ ท่านนี้ก็เหมือนกัน ขอโทษ ท่านพาหิยะ นะชื่อนี้ ก็จะบอกผิดไปตั้งแต่ต้น ว่าท่านพาหิยะชื่อเดิมของท่าน ท่านรับคำสอนจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เพิ่งว่าเจ้าเห็นรูป จงมีความรู้สึกว่าเพียงแต่การเห็นรูปเท่านั้น เท่านี้เอง ท่านก็บรรลุมรรคผล เพราะว่าท่านไม่ได้ฟังเปล่าใช้ปัญญาด้วยแล้วท่านองค์นี้ก็มีความรู้สึกในชีวิตอยู่เสมอ ว่าช่วงเวลาครู่เดียวเท่านั้นที่พระให้คอยพระพุทธเจ้า เมื่อเวลานี้พระพุทธเจ้ากำลังไปบิณฑบาต คอยครู่หนึ่งพระองค์ก็เสด็จกลับท่านจะได้พบ แต่ว่าท่านกลับตอบว่าข้าพเจ้ากับผมไม่ทราบว่าชีวิตของกระผมก็ดีชีวิตขององค์สมเด็จพระชินสีห์ก็ดี จะต้องตายลงไปในระหว่างที่คอยอยู่นี้หรือไม่ เป็นอันว่าท่านมีความอาลัยในความดีมากกว่าอาลัยในชีวิต จึงได้ติดตามองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรไปในสถานที่บิณฑบาต ไปถึงกราบแล้วก็กอดเท้าไว้แน่น ขอให้พระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนา พระพุทธเจ้าทรงยับยั้งเพราะกำลังปีติเขาแก่กล้าเกินไปถึง3 วาระ จึงได้ตรัสธรรมเทศนาว่าพาหิยะ เธอจะเมื่อเห็นรูปแล้วจงเป็นได้เพียงสักแต่ว่าเห็น เทศเท่านี้เขาท่านก็บรรลุมรรคผล เป็นอันว่านักปฏิบัติพระกรรมฐานจริงๆเขาเอาตามคำแนะนำของครูบาอาจารย์แล้วก็ใช้ปัญญาด้วย คราวนี้เรามาพูดกันต่อไปว่าอาการที่มันจะปรากฏกับจิตอีก นั่นก็คือภาพแสงสีต่างๆในขณะที่เจริญกสิณ ถ้ามีภาพแสงสีใดๆที่ปรากฏมานอกเหนือจากกสิณที่เราต้องการ ไม่กสิณอะไรก็ช่าง เราต้องการกสิณอะไรอยู่ภาพอื่นปรากฏขึ้นมาเราจะปฏิเสธทันที ไม่ยอมรับนับถือภาพนั้นๆ ถ้าไปยอมรับนับถือเข้าก็แสดงว่ากำลังใจของท่านไม่ทรงตัว ท่านไร้สัจจะในการทรงกำลังใจ เพราะว่าภาพที่ปรากฏท่านเรียกว่ากสิณโทษ เพราะว่าเป็นกสิณที่ปรากฏอาการหลอกหลอนนี่อย่างหนึ่งจงจำไว้ ในประการต่อไปภาพอีกอันหนึ่ง ก็คือภาพที่มีความสวยสดงดงาม จะเป็นภาพคนจะเป็นภาพสัตว์จะเป็นภาพวัตถุก็ตาม ถ้าปรากฏขึ้นจงอย่าสนใจ เรียกรวมความไม่สนใจอะไรทั้งหมด นี่มีอาการอันหนึ่งบางท่านพบ ได้แก่แสดงอาการโหดร้ายของคนที่มาแสดงตนให้ปรากฏ มามากคนบ้างมาน้อยคนบ้างทำท่าจะบีบคอบ้างทำท่าจะฆ่าบ้าง แสดงอาการหลอกหลอนบ้างท่านก็เฉยเสีย ถือว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตายก็เชิญ ถ้าเราตายลงไปเวลานี้อย่างเลวเราก็เป็นเทวดา อย่างดีขึ้นไปเราก็เป็นพรหม เนี่ยจงอย่าลืมนะอาตมาอธิบายกสิณมานี่ควบวิปัสสนาไปด้วย ความจริงไม่ได้ตั้งใจจะควบวิปัสสนาญาณ แต่เรื่องมันลงไปด้วย แต่ตอนไหนเป็นวิปัสสนายังจะไม่อธิบาย ถือว่าไม่สำคัญอะไรนัก ทีนี้ในการต่อมา ปรากฏว่า จิตของเรามีความมั่นคงมากขึ้น เมื่อความมั่นคงดีขึ้น มีกระแสของกสิณนี่ ภาพของกสิณก็มีความแจ่มใสมากขึ้นเป็นของธรรมดา เมื่อภาพของกสิณมีความแจ่มใสมากขึ้น จิตก็จะมีการทรงตัวมากขึ้น เมื่อจิตมีการทรงตัวมากขึ้น อารมณ์สมาธิก็ดีกว่า ตอนนี้ภาพของกสิณ แทนที่จะเป็นภาพสีขาว จะมีความสีขาวแท่งทึบใหญ่โตเห็นชัดเจนแจ่มใสมีอาการคล่องอยู่ในอารมณ์ ตอนนี้กำลังจิตมีความสุขมากต้องระมัดระวังอีกตอนหนึ่ง ในช่วงที่จิตมีความสุขมากนี่บางทีเราจะเพลินเกินไป พอเริ่มจับภาพกสิณเมื่อไรจิตก็ทรงตัว เมื่อทรงตัวแล้วมีความสุขสันหันษายังไม่เคยปรากฏมาในการก่อน มาระยะนี้แหละที่เขาบอกว่าต้องมีครูบาอาจารย์คอยแนะนำ แต่ว่าเวลานี้เรามีเสียงแล้วนี่ไม่ต้องไปนำนั่นไม่ต้องไปสอนกันที่บ้าน สงสัยขึ้นมาเมื่อไรก็เปิดเสียงฟังได้ทันที เมื่อการจิตถึงตอนนี้การเจริญสมาธิจิตการทรงภาพกสิณ เราจะใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ได้ตามอัธยาศัยของเรา เรื่องการทรงเวลานานนี่จำเป็นต้องฝึกให้คล่องตั้งแต่10นาที20นาที30นาที1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมง แต่เมื่อจะฝึกตั้งเวลาก็ควรกำหนดเวลาไว้อย่าให้มากเกินไป เพราะว่าร่างกายของเรานี้ต้องการมีการพักผ่อน ถ้าทำเครียดเกินไปทำมากเกินไปตอนนี้และบรรดาท่านทั้งหลาย ที่ท่านกล่าวก็ไม่บอกว่า คนที่เป็นโรคกสิณเทียนแตกแล้วก็เป็นบ้าแต่ความจริงเทียนมันไม่ได้แตก เทียนไม่ได้ไม่ทำลายใคร กสิณไม่ได้ทำให้คนเป็นคนบ้าเราเองเท่านั้นที่ทำตัวเป็นคนบ้า ที่ทำตัวเป็นคนบ้าก็เพราะว่าไม่มีความจำในเรื่องราวของกสิณ อย่างปฐวีกสิณนี่ดีไม่ดีเราจะเห็นเป็นผืนแผ่นดินใหญ่เพื่อเต็มอากาศ ลอยมาเพื่อจะทับเรา นี่ถ้าหากว่าเรามีความห่วงใยในร่างกายห่วงใยในชีวิต เราก็คิดว่านี่ถ้าจะไม่ไหวเสียแล้วนี่ ตายแล้วเลิก ดีไม่ดีก็โดดตึงตังโครมครามหนีไปอย่างนี้มันก็บ้า อย่างบางท่านท่านหนึ่งเจริญเตโชกสิณ เมื่ออุคคหนิมิตของเตโชกสิณปรากฏขึ้น เห็นเป็นไฟกองใหญ่สีโต ลุกท่วมเต็มไปทั้งโลก ในอากาศเต็มไปหมดมันล้อมใกล้เข้ามาทุกทีทุกที เริ่มนึกถึงเรื่องกสิณไป ตกใจร้องแต่กลมว่าไฟไหม้บ้านไฟไหม้บ้านลุกจะโดดหน้าต่างตุ๊บลงมาดีว่าข้างบ้านมีคลอง ลงน้ำตูลงไป แล้วต่อจากนั้นไปก็ทำกสิณไม่ได้ใจไม่ดี นี่ในเฉพาะ ถ้าฉะนั้นในเรื่องการเจริญกสิณก็ตามกรรมฐานเองก็ตาม ก่อนที่จะเริ่มทำจิตเป็นสมาธิ ให้กระทำกำลังจิตคิดไปอยู่เสมอว่าชีวิตนี้ไม่มีความหมาย มันจะอยู่มันจะตายก็เป็นเรื่องของมันไม่เกี่ยวข้องกับเรา มันจะตายเมื่อไรก็เชิญให้มันตายไปตามอัธยาศัย เมื่อภาวะของกสิณภาพจะมีอะไรปรากฏขึ้นเป็นเรื่องเล็กสำหรับเรา ยิ้มเสมอถ้าเขาแสดงอาการปรากฏชัดว่าเขาจะทำลายเราจะฆ่าเราภาพกสิณลอยมาจะทับเรา ถ้าก็เป็นเตโชเป็นเตโชกสิณถ้าภาพเตโชกสิณจะเข้ามาไหม้คือไฟจะไปไหม้ก็ยิ้มได้ใจยิ้มไม่เสมอว่าถ้าตายเวลานี้เราเป็นพรหม เรามีความสุขกว่านี้มากเลือดเนื้อและร่างกายชีวิตนี้ไม่มีความหมายสำหรับเรา เรามีความต้องการอย่างเดียวคือความดีของจิต นี่เพียงเท่านี้ จิตตั้งไว้อย่างนี้เป็นเอกตารมณ์คือให้ทรงตัวอยู่เรื่องความตายไม่มีความสำคัญ เรื่องการตกใจของกสิณที่จะปรากฏมันก็ไม่มี เพราะอะไรถ้าสิ่งที่มันปรากฏมันมุ่งทำลายชีวิต มันไม่มุ่งทำลายจิตใจ ให้การทำลายชีวิตก็หมายความว่าทำให้ใจสะเทือนถ้าจิตเราเกาะอยู่ ถ้าเราไม่สนใจเสียอย่างเดียว เห็นภาพกสิณลอยมาอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเขาจะฆ่าเขาจะตีเขาจะด่าเขาจะทำร้าย ภาพสัตว์ใหญ่เดินเข้ามาจงนึกว่าไอ้ในห้องของเรานี่ปิดประตูใส่กลอนมันให้ดี สถานที่ทำอย่าให้มีอะไรเป็นที่สงสัย เมื่อมีใครจะเข้ามาได้แล้วภาพอย่างนั้นอาการอย่างนั้นสัตว์แบบนั้นมันจะมาจากไหน นอกจากว่าเป็นภาพนิมิตที่เกิดขึ้นด้วยกำลังจิตที่จับภาพกสิณนั่นเอง นี่ตอนนี้สำหรับท่านที่ปฏิบัติเพื่อสมาบัติ8จะต้องทรงตัวให้ดีสร้างความมั่นคงในอารมณ์ของจิต ก่อนจะทำหรือว่าไม่ใช่ก่อนจะทำนะเอาวันทั้งวัน ให้มีความรู้สึกว่าร่างกายของเราไม่มีความหมาย ร่างกายของบุคคลอื่นที่เนื่องกับเราไม่มีความหมาย ทรัพย์สินทั้งหลายในโลกนี้ที่เป็นสมบัติของเราที่พ่อให้แม่ให้หรือทำมาได้ หรือว่าใครเขายกให้ก็ตามไม่มีความหมายสำหรับชีวิต ชีวิตเราถ้าตายไปแล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีประโยชน์ เวลานี้เราไม่มีความห่วงใยในใดสิ่งใดๆเลยแม้แต่ร่างกายและชีวิต คิดไว้เสมอว่าเราจะต้องเอาชนะกสิณให้ได้ ยังไงไงก็ตามเราจะทรงสมาบัติ8ให้ได้ อย่าลืมนะว่าที่พูดมาเมื่อกี้นี้เป็นวิปัสสนาญาณ แต่ก็ควรจะคิดไว้ด้วยเพื่อช่วยให้เรามีประโยชน์ มีประโยชน์ในตอนไหนถ้าหากว่าท่านได้สมาบัติ8เมื่อไรไม่เกิน7วันท่านก็ได้อรหันต์แต่คิดแบบนี้ มันลำบากมากนักไหม การคิดไว้แบบนี้การทรงจิตไว้แบบนี้ลำบากไหม พูดตามส่วนแล้วมันก็เป็นกำไร นี่เรามาคุยกันต่อไป เมื่อภาพกสิณปรากฏเป็นแบบนั้นให้ทรงอารมณ์มาให้ดี เมื่อภาพกสิณกลับกลายจากสีขาว เป็นสีประกายพลึก แพรวพราวระยับ บางทีจะมาเต็มอากาศบางทีเห็นเป็นก้อนเล็กบางทีก็เห็นเป็นก้อนใหญ่ ถ้าเห็นเป็นก้อนเล็กเราก็บังคับให้ใหญ่เห็นใหญ่บังคับให้เล็กให้สูงให้ต่ำให้ตามอัธยาศัย ตอนนี้ท่านเรียกว่าปฏิภาคนิมิต สำหรับปฏิภาคนิมิตนี่ถ้าเรียกเป็นฌานเรียกว่าปฐมฌาน และคำว่าปฏิภาคนิมิตนี่รวมฌานทั้งหมดตั้งแต่ฌานที่หนึ่งถึงฌานที่สี่ ในรูปฌานอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เวลาที่จะแนะนำกันมันก็หมดแล้วสำหรับในตอนนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี